จากแผนที่ ผมเชื่อได้เลยนะครับว่า ถ้ำที่เรากำลังค้นหาอยู่ ไม่น่าไกลจากแถวนี้ เราคงเจอได้ไม่ยาก ถ้าพวกเราช่วยกันค้นหา
ผมอยากจะให้เรื่องนี้เนี่ยเป็นความลับนะ ไม่อยากให้หลุดไปถึง นายพลหนานคำ
วันนี้หานฟ้าไม่มา มีแต่พวกทหาร ผมว่าพวกมันคงไม่สงสัยอะไรหรอกครับ
ถ้ายังไงผมจะให้พวกคนงานขุดเจาะ ทำงานต่อไปเรื่อยๆเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจนะครับ เกิดพวกนั้นสงสัยขึ้นมาเราก็บอกว่า เราไปสำรวจแร่
แล้ว พวกลูกๆของคุณล่ะอานนท์
ทำไมล่ะครับ
พวกเขารู้เรื่องถ้ำขุมทรัพย์มากน้อยแค่ไหน
พวกเด็กๆก็คงจะรู้เท่าที่มีในอินเทอร์เน็ตแหละครับ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ไอ้เรื่องแบบนี้พวกเขาคงจะไม่สนใจอะไรมากนัก
แล้วแคนทองคำล่ะครับอยู่ที่ไหน ผมว่าคุณลุงเอามาฝากไว้ให้ผมดูแลดีกว่าไหมครับ
ไม่เป็นไรหรอก อยู่กับลุงนะปลอดภัยดีแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วง
ไม่เป็นไร ถ้างั้น ด็อกเตอร์ช่วยอธิบายต่อทีสิว่า เราจะต้องเดินสำรวจตรงไหนบ้าง
โอเคนะครับตอนนี้ เราตั้งแคมป์อยู่ที่ตรงนี้นะครับ เส้นน้ำเนี่ยผมว่าน่าสงสัยมาก
ไหนล่ะ ทายาทเจ้าห่มเมือง
ถ้าไม่อยู่ในเต็นท์ ก็ต้องอยู่ในป่าแน่ แต่ข้ายืนยันได้ ว่าเขามากับคนกลุ่มนี้
แล้วคนไทยพวกนี้มันเป็นใคร
ไอเสียวันชัย กับลูกชายของมันชื่อเนวิน พวกมันได้สัมปทานขุดแร่ที่นี่แต่พวกมันมีวัตถุประสงค์อื่น
อะไร
ถ้ำสมบัติของเจ้าห่มเมือง
อะไรนะ นี่พวกมันรู้เรื่องนี้ด้วยเหรอ
ในกลุ่มของพวกมันมีผู้เชี่ยวชาญเรื่องลัดเวียงฟ้าพวกมันเตรียมตัวจะขุดสมบัติมานานแล้ว แต่ข้ากับลูกชายของเจ้าห่มเมืองขัดขวางเอาไว้ นั่นไง เสียงเพลงแคนพญาแสน ถ้าพวกเองจงรักภักดีต่อเจ้าห่มเมืองจริง คงจะรู้สินะ ว่าเพลงนี้หมายความว่ายังไง ตามข้ามา
ฝีมือฝีปากนายดีขึ้นเยอะเลยนะแสนคำ
แหม ใครจะกล้าสู้อาจารย์ล่ะครับ
ลองเป่าสักหน่อยสิเฮียไม่ได้เป่านานแล้วนี่
ลองดูไหมล่ะ
อย่าดีกว่า มีงานต้องทำอีกเยอะ
โอเค
คนที่ใส่เสื้อสีน้ำตาล ใช่ไหม
ไม่ใช่
แล้วคนนั้นล่ะ
ใช่คนนั้นแหละ ลูกชายคนเล็กของเจ้าห่มเมือง ตอนนี้ใช้ชื่อว่าแสนคำ
แล้วอีกคนหนึ่ง
นั่นเป็นตำรวจไทย ลูกชายของเสี่ยอานนท์
นั่นแคนชัย ลูกชายของเจ้าห่มเมืองจริงๆใช่ไหม คำพันธ์
ตอนที่ข้าเจอกับท่านน่ะตอนนั้นท่านยังเด็กอยู่ โตขึ้นก็คงมีอะไรเปลี่ยนไป
แค่เป่าเพลงแคนพญาแสนได้ ก็น่าจะเป็นข้อพิสูจน์ที่เพียงพอแล้ว
ถ้างั้น เราต้องไปคุยกับท่าน
อย่า เดี๋ยวเสียแผน
แผนอะไร
ที่แสนคำแฝงตัวมาอยู่กับกลุ่มพวกมัน ก็เพื่อจะตามหาแคนทองคำปล่อยให้แสนคำแฝงตัวกับพวกมันไปก่อน แล้วเดี๋ยวข้าจะพาลูกชายอีกคนของเจ้าหงเมืองมาพบกับท่าน
เคนเพชร
ใช่ เคนเพชรก็ยังไม่ตาย และตอนนี้เขาอาศัยอยู่กับข้าที่หมู่บ้าน ข้าเป็นคนเลี้ยงดูเขาเอง
BugabooInter